สวัสดีครับพี่เทลจะมารีวิวนกนะครับนี่นกข้างหลังที่
นกอะไรครับ
นกเลิฟเบิร์ดนะครับ เนี่ย เนี่ยข้างล่างก็มีนะครับ อันนี้ชื่อว่ามีตังนะครับ
แล้วตัวนั้นล่ะ
ฮะ
ตัวนั้นชื่อว่าอะไร
ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นชื่อว่ากระทงนะครับ
ใช่ ชื่อว่ากระทงนะ
แล้วข้างล่างเนี่ยนั่นเห็นหัวไหมนั่นแน่นั่น
ไหนอ้าวจ๊ะเอ๊ะ
ใช่อีลูก
ออกมาดูสินี่นี่นี่ออกมาดูสินี่
มันกำลังชวนเพื่อนออกมาอยู่
ใช่ นี่เป็นตัวผู้กับตัวเมียอยู่ในรังด้วย
ใช่
นี่วันนี้น่าจะไข่สามฟองแล้วนะ นี่ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้วนกเลิฟเบิร์ดของพี่ค็อกเทลนี่
นี่ครับสวยไหม
ออกมาแล
เมื่อ้กี้มันยืดคอน่ะ
ว ใช่นี่ออกมาแล้วครับนี่
เนี่ย น่ารักดีนั่นชอบตัวท่าน
นี่ตัวผู้ตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้ ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมียนะนี่จะเป็นเรียวๆกว่าตัวเมียตัวเมียจะเป็นขนฟูๆหยิงๆนี่
ใช่ นั่นชอบตัวหัวสีดำอ่ะ ตัวหัวสีดำตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
ตัวผู้ครับเป็นตัวผู้นี่นี่สวยเลยนี่
อ๋อ แต่ว่าตัวนั้นล่ะ
หันหลังให้ดูด้วยนี่
แต่ตัวตัว
ตัวเมียครับตัวเมีย
เหรอตัวเมีย
นี่นี่เราจัดสวนให้ด้วยนี่จัดต้นไม้พี่ค็อกเทลหักเยอะเลย นี่จะเป็นอาหารการกินมีผลไม้ผสมด้วยนี่
ใช่
ก็เปลือกด้วย
แต่ว่าเอาเอาไปทานตะวันใหญ่ใหญ่ให้มันทำไม
โอ้ยังไม่ได้ออกเลย
อ๋อ
นี่สวยสวย น้ำเราต้องเปลี่ยนทุกวันถ้าน้ำถ้าน้ำเปื้อนจะตายเร็วนะนก
กุ๊กกิ๊ก ใช่น้ำเปื้อนมันจะ
อันนี้พี่เขา พี่ค็อกเทลมันต้องปั่นเปลี่ยนน้ำทุกวันนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
วันนี้ไม่เปลี่ยนให้แล้วครับวันนี้
ไม่ใช่ฉันจะฉีดฉันจะฉันจะฉันจะฉีดต้นไม้
นี่ ระวังโดนนกนะครับเดี๋ยวนกจะเป็นหวัด อากาศเป็นชื้นๆฝนตกด้วยวันนี้ เนี่ย อันนี้คือกรงที่ ที่แม่พี่ค็อกเทลทำเองนะนี่กรงนกเนี่ยทำเองกับมือเลย เราก็หาอะไรมาทำอันนี้
ทำง่ายมากใช่ไหม
อันนี้ทำง่ายๆเองนี่ทำง่ายๆเองนี่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ก็ง่ายอยู่นะแต่ก็ จะดึงมันจะยากนิดนึง
เทเผือก
มัน จิ้มมือเจ็บเลย
แม่คะก็
เนี่ยกรงจะเป็นอย่างนี้นี่
ให้นะเผื่อ เผื่อมันติดกับมือ
กลมๆเลยแต่ว่าเราหาอะไรมาติดทางใต้นี่
เอาแล้วมันมันติดมือโรคใส่มือ
นี่
นี่นะครับ
ครับ หาผูกเข็ม
ลูก
หาไม้มาใส่ทางใต้นี่แล้วก็รัดไว้นี่
ลูกเข้าไป ไม่ให้มันกินข้าว
ครับผมนี่ ไม่ให้มันกิ้ง นี่
เนี่ย
เดี๋ยวถ้าเราไม่ผูกทางใต้จะกิ้งไปกิ้งมานี่นกก็จะเวียนหัว
ใช่ แต่ว่า
เราก็ทำเป็นช่องด้วยนี่ช่องที่รองขี้นกนี่นี่หากระดาษมาใส่
แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องรีวิวนานเลยนะวันนี้อ่ะ
นานเหรอโอ้แม่จะแม่จะรีบไปเกลือไก่นะไก่ยังไม่กินข้าวเลยเดี๋ยวก็มืด
เดี๋ยว
แม่ไปให้อาหารไก่
วันนี้ต้องรีวิวงานก่อนอยู่
เนี่ย เนี่ย อันนี้จะเป็นรังนกบ้านนกชั่วคราวนี่ แล้วเอากล่องข้าวที่เราไม่ได้ใช้มาทำก่อนเจาะรู
ใช่อันอันนี้อันนี้อันนี้เราเราซื้อเราซื้อใช่ไหม
นี่ ใช่ อันนี้เราซื้อนี่
อะไรอะไรอะไร
นี่ร้อยกว่าบาทเองนี่รังนกนี่เราซื้อร้านค้าแต่ถ้าเราไม่อยากซื้อเราก็หา
ใช่ แต่ว่านก
ของใช้ตามบ้านเราก็ได้นี่
นะคะแต่ว่าทำไมทำไมตอนตอนมาแรกแล้วทำไมเขาบอกว่าห้าบาทอ่ะ
อืมห้าบาทก็ไฟแช็กไงเขาซื้อไฟแช็กห้าบาท
โอ
อันนี้เป็นกรง้นกจะเป็นทรงกลมๆนี่
เนี่ย
เราซื้อเอง เม็ดละกี่บาทเองนี่นี่นี่รังนกอันตะข่ายลวดนี่
นะครับนี่การหยอกการการฝึกนกให้เชื่องนะครับ
รอ นี่เป็นลูกป้อนนะนี่
ใช่การ
นกตัวนี้เป็นลูกป้อนที่เราซื้อมาเนี่ย นี่ลูกป้อนเนี่ย
ระวังมันกัดนะครับ
ลูกป้อน
ระวังกัดนะครับ
กัดอายุเยอะ อายุเยอะเราจะกัดเจ็บอยู่
ใช่แต่ว่าพี่โอเคอยากอยากชอบชอบตัวพี่โอเคชอบตัวลูกที่มันกัดไม่เจ็บอะ
ครับอันนี้ก็คือ
ประกาศ
ปลากัดของพี่ค็อกเทล
เนี่ยอาหาร เนี่ยอาหาร
ครับ อ๋อ อันนี้อาหาร อาหารนกของพี่ค็อกเทล อืม อาหารนก น่ารักเชียว
เนี่ย
นี่ปลากัด แม่แม่กลัวไม่สวยแม่เลยเอาหญ้าหวานมาใส่
เนาะ
แช่หญ้าหวานลงไปเลย เป็นการปลูกหญ้าหวานไปด้วยไง
โอเคแม่เอาเพิ่มน้ำประกัดได้ไหม
ปลากัด อืม เพิ่มได้ครับ ทำเอาเอาฉีดเบาๆลูกฉีดเบาๆลูกเดี๋ยวปลามัน เธอก็ปรับ ปรับครับ ปรับเข้าแล้วก็ฉีดเป็นละออง ถ้าเธอฉีดอย่างนี้เดี๋ยวไปโดนปลาเดี๋ยวปลาก็จะไม่สวย เออ อย่างนั้นแหละ เอาฉีดอันใหม่ฉีดแก้วใหม่เร็วแม่จะไปเกลือไก่แล้วนะนี่แม่จะไปให้อาหารไก่แล้วนะ
ครับ
เนี่ย อาหารปลาเธอยังไม่ได้ให้เลยนี่ อะไรก็เลี้ยง โอเคได้แล้วครับ มีแต่ไปเอาอาหารมาให้ปลาก็พอ ข้างนอกด้วยนะ ให้ข้างนอกด้วย ข้างนอกก็เป็นฟอดใหญ่เลยนี่ได้เอาตัวเมียมาใส่ให้อยู่ ปลากัด
ใช่
สวยมาก
อันนี้จะเป็นตัวตัวล็อกของของอันนี้ครับ
ครับนี่นี่นี่ส่องมาแล้วนี่ส่องมาแล้วเห็นตาไหม
เห็น
นี่ โอ้ น่ารักเชียวเลย
นี่ อ่ะ
ส่องมาด้วย
ลืมลืมรีวิวตรงนี้เลย
นี่นี่ส่องดูอีกแล้ว ส่องดูพี่ค็อกเทลอีกแล้วทำอะไรกันเนี่ย เนี่ยมาอีกแล้วจ๊ะเอ๊ะ
ใช่
เนี่ย ค็อกเทลอย่าชนแรงนะไม่ยังไม่ได้ผูกแรง ไม่ได้ไม่ได้ผูกแน่นนะนี่ ถ้าเราชนแรงเดี๋ยวไข่กระเด็นนะ ดูซิว่าดูข้างในได้เปล่า
นะครับ ดูตรงนี้ได้ไหม
มืดเลย ครับไม่ไม่เปิดนะลูกนะ
แม่ฉันขอดูไข่มันหน่อย
เห็นอยู่ ไม่ครับไม่ครับ เดี๋ยวจะออกลูก เอาคลิปนี้ขอ ลาเพื่อนๆไปก่อนเร็ว บอกลาเพื่อนก่อน
พี่ เดี๋ยววันนี้พี่ออกเทลขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย